ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครที่กำลังอยากจะเป็น Vtuber กันไหมเอ่ย ถ้ามีแล้วก็ Suruki ขอแนะนำแอปพลิเคชันนี้เลย ใช่แล้ว แอป Reality ไลฟ์สดเหมือน Vtuber นั่นเอง แอปพลิเคชันนี้เป็นแอปที่สามารถไลฟ์สดด้วยตัวอวตารของเราเอง แล้วยังสามารถพูดคุยกับคนดูในไลฟ์ได้เลย ขั้นตอนแรกก็เริ่มจากการสมัครบัญชี ตั้งชื่อแล้วเลือกตัวอวตารที่ทางแอปแนะนำขึ้นมาได้ตามใจชอบเลย แล้วสามารถเข้าไปเปลี่ยนหรือออกแบบตัวละครอวตารของเราได้ตามใจชอบเลย กดบันทึกและถ่ายรูป ตอนจะไลฟ์ก็ให้เรามากดปุ่มตรงกลางข้างล่างที่เป็นสีๆแบบนี้เลย จากนั้นก็ตั้งชื่อไลฟ์กำหนดหัวข้อ สามารถเปิดอีเวนต์เพื่อลุ้นรับของรางวัลจากการโดนเปย์ point ได้ด้วยนะ สามารถเปิด collab พูดคุยกับเพื่อนๆในไลฟ์ได้ด้วยนะ แล้วก็สามารถเล่นเกมต่างๆกับเพื่อนๆในไลฟ์ได้ด้วยนะ เล่นด้วยกันหลายคนก็ยิ่งสนุก อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวนอกจากนั้นก็ยังมีตู้กาชาให้เราได้สุ่มลุ้นโชคอีกด้วย มีทั้งชุดและเฟอร์นิเจอร์ที่สามารถนำไปตกแต่งในห้องของเราได้เลย มาสวมบทบาทเป็น Vtuber ด้วยกันใน Reality App ได้เลยนะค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 ะมี Echo ด้วย Welcome to Reality อันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะ แค่อยากมาโปรโมทเฉยๆน่ะ Genius